สิ่งที่ตรัสรู้ให้ทั้งหมดแล้วอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะ มันไม่ยึดไปกระทั่งตัวไม่ยึดเองมันไม่เอาไม่กระทั่งตัวไม่เอาเอง แต่นั้นตัวสอแสวงทั้งหลายจึงเป็นส่วนเกินทั้งหมดทั้งสิ้น ส่วนเกินหมดแล้วมันจะไม่หยุดไม่หย่อนเลยถ้ามันไม่เลิกไม่ยุติ ตัด
เหมือนสอดแสวงหากันไปมากันพากันปฏิเสธในสิ่งที่สังสารวัฏเป็นอยู่พากันปฏิเสธสรรพสัตว์พากันปฏิเสธผู้คนพากันปฏิเสธความวุ่นวาย
มันไม่ได้บทสรุปเนื้อหาตรัสรู้ไงมันก็เลย ทุกอย่างมัน ไม่ยึดไม่กระทั่งตัวไม่ยึดเอง มันไม่ใช่การเสาะแสวง แล้วไม่ใช่การที่จะไปเริ่มไปจบอะไรทั้งนั้นเลยมันไม่ใช่
แต่มันก็ฉุกคิดได้ว่าพอพากันปฏิเสธหมดแล้วสังสารวัฏมันจะโปรดสัตว์ยังไงมันจะอะไรยังไงมันก็เลยเหมือน กระอึกกระอักกระอ่วนอยู่ข้างในของตัวเอง
เป็นอย่างนั้น
เหล่าบรรดาพระทิพย์ทั้งหลายเขาก็มาช่วยกันสรุปสัจธรรมมาสรุปในเนื้อหา เพียงแต่สิ่งที่มันยังเป็นกรรมวิบากมีอยู่เราไม่สามารถที่จะเข้าใจเรื่องการโปรดสรรพสัตว์ได้เรื่องของการที่อยู่ท่ามกลางสังสารวัฏได้
การอยู่ท่ามกลางสังสารวัฏก็มัน ใช้เนื้อหาตรัสรู้สรุปล้างตัวอยู่ สรุปการล้างการอยู่ของตัวเองสรุปการล้างการอยู่ของสังสารวัฏ
คือทำยังไงให้เราถึง อยู่ท่ามกลางสังสารวัฏโดยที่มันไม่รู้สึก
ก็ประโยคไหน ก็ประโยคไหนก็ประโยคนั้น สรุปล้างท่ามกลาง ท่ามกลางแบบไม่ใช่อะไรท่ามกลาง ก็ประโยคไหนก็ประโยคนั้นน่ะสรุปล้างมาท่ามกลางเรื่อยๆให้รู้สติล้างเรื่อยๆคือไม่ใช่ล้างให้ตัวเองให้สองวัดพร้อมกันไป
จนกว่าตัวปฏิเสธหรืออคติที่มีต่อสังสารวัฏ
ถูกแล้ว แล้วมันจะเป็นเนื้อเดียวกันไปเองเลย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดเหมือนกันเลย ทั้งสังสารวัฏทั้งตัวเอง ใช้ประโยคไหนก็ใช้ประโยคนั้นแหละสรุปล้างตัวเขาอยู่ สรุปล้างตัวท่ามกลาง ตัวท่ามกลางก็อย่าเอาไว้ไง ล้างตัวท่ามกลางทิ้งไปเลย ตัวท่ามกลางก็อย่าเอาไว้ แต่นั้นประโยคไหนมันก็เป็นประโยคที่ล้างตัวประโยคเองอยู่แล้ว ดังนั้นให้นุสติขึ้นมา มันก็จะล้างไอ้ตัวท่ามกลางให้ล้างไอ้ตัวคอยอยู่กับท่ามกลางให้อย่างเงี้ย เรียบร้อยแล้วมันจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยสังสารวัฏเนี่ย ไม่เกี่ยวกับติดไม่เกี่ยวกับหลุดเหมือนกัน เดี๋ยวมันก็เป็นเนื้อเดียวหมดไม่ใช่อะไรในยึดไม่ยึดเหมือนกันไม่ใช่อะไรใน หลุดไม่หลุดเหมือนกันไม่ใช่อะไรในพ้นไม่พ้นเหมือนกัน เราประโยคไหนแล้วก็รู้สติขึ้นมาล้างไอ้ตัวท่ามกลางนั่นแหละ แต่นั้นมันจะไม่ใช่การล้างทั้งตัวเองแล้วมันจะสังสารวัฏพร้อมกันด้วยไปเองเลย แต่ถ้ามันยังมีตัวท่ามกลางอยู่ก็เรียบร้อยเลยโดนอย่างเดียว มันมีอยู่ไหม มันยังมีอยู่ ไอ้ท่ามกลางแบบไม่ใช่อะไรท่ามกลางเนี่ยมัน ต้องดีๆแค่นุสติขึ้นมาล้าง ท่ามกลางกันแบบไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันแล้วมันจะท่ามกลางแบบล้างตัวท่ามกลางเองด้วย นั้นประโยคไหนก็ใช้โบท ประโยคไหนก็ใช้ล้างประโยคไหนก็ใช้สรุปล้าง ตลอดเวลาแหละ ล้างพร้อมกัน ทั้งสังสารวัฏทั้งตัวเอง บ่อยๆนึกขึ้นบ่อยๆ จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเหมือนกันทุกอย่างอย่างเงี้ยโอเค มันก็จะล้างตัวท่ามกลางให้ ล้างตัวคอยอยู่ให้ล้างตัวคอยอยู่ท่ามกลางให้ทุกอย่าง แต่ถ้ามันยังคอยอยู่อยู่แล้วมันยังท่ามกลางอยู่มันก็ยังลำบากอยู่ มันมีตัวท่ามกลางมีตัวคอยอยู่เมื่อมีตัวท่ามกลางก็ลำบาก มันต้องล้างทิ้งเลย ท่ามกลางก็แบบไม่ใช่อะไรท่ามกลาง อยู่ก็ไม่ใช่อะไรในอยู่ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เหมือนกันไปทุกอย่างทุกอย่าง สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวเหมือนกันไปทุกอย่าง เพราะไอ้ตัวเขาอยู่แล้วเนี้ยมันเป็นตัวอุปโลกมันเป็นตัณหาอุปโลก ตัวเขาอยู่เนี่ย มันเป็นตัณหาอุปโลกขึ้นเท่านั้นเอง เป็นแบบนั้นเคยแบบนี้
ไม่ว่าจะอยู่กับตัวเองหรืออยู่กับสังสารวัฏก็เหมือนกันนะ
ใช่เหมือนกันหมดเหมือนกันหมดเลยมันเป็นตัณหาอุปโลกอยู่กับตัวเองอยู่กับสังสารวัฏมันก็คือตัณหาอุปโลก เราล้างตัวนี้เลย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันจะล้างตัวอุปโลกการคอยอยู่ ไม่ว่าคอยอยู่กับตัวเองหรือคอยอยู่กับสังสารวัฏมันจะล้างพร้อมกันเลย นั่นแหละใช้ ทุกประโยค แต่ละประโยคก็เอามาใช้ได้หมดใช้ได้ทุกประโยคนะก็เลือกเอามาใช้สรุปล้างเรื่อยๆมันก็ล้างตัวเขาอยู่ซ้อนให้ มันก็ทุกข์มันลำบากก็เพราะมันตัวเขาอยู่ซ้อนนี่แหละ ตัวเดียวเลยไม่ใช่ตัวอื่น ไม่ใช่ตัวอื่น ตัวยาวยังไงมันก็ทันทีอะไรนั่นแหละตัณหามัน หลอกตัณหามันเสี้ยม นี่มหากรุณาเนี่ยแต่ละประโยคนี้เราก็นุสติขึ้นให้กับสังสารวัฏเรื่อยๆคือล้างไปเรื่อยๆสลายไปเรื่อยๆสลายช่วยไปเรื่อยๆล้างช่วยไปเรื่อยๆ นั่นแหละการโปรด เรียกว่าจบช่วยยุติช่วย ล้างช่วยสลายช่วยยุติช่วย จบช่วย ดังนั้นบทสรุปทุกบทสรุปเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ให้ใช้โปรด ให้ใช้สรุปให้กับสังสารวัฏ เรื่อยๆ ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวไม่เกี่ยวไปด้วยกันทุกอย่าง วันนี้มันจะหมดมันจะลดตัวเขาอยู่จนมันหมดตัวเขาอยู่ให้ ตัวเขาอยู่กับตัวเองตัวเขาอยู่กับสรรพสิ่งจะถูกล้างหมด แล้วมันจะกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างสองสวัสดิ์ว่างล้างสองวัฏไปด้วยกัน มันจะกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างสองวัฏหรือเรียกว่าว่างล้างสองวัฏไปด้วยกันเนี่ย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลยทุกอย่างอย่างนี้มันล้างตัวเขาอยู่ไปด้วยกันหมดเลย ตัวเขาอยู่กับตัวเองตัวเขาอยู่กับสรรพสิ่งมันถูกล้างไปด้วยกันทั้งหมดพร้อมกันไปเลย
เพราะมันคือตัวเดียวกันหมด
ใช่ตัวเดียวกันหมดเลย ไปด้วยกันเลยไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันก็แค่เนี้ย ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันแล้วก็แค่เนี้ยไปด้วยกันเลย แค่เนี้ยมันก็ไม่ใช่อะไรอยู่กับอะไรละเท่านี้เอง นี่แหละเขาเรียกว่าล้างสมุทัยแล้วยุติสมุทัยสังสารวัฏ ตอนนี้มันก็จะคลายช่วยหลุดช่วยไปตามนั่นแหละ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาก็ มันไม่ใช่การเอาทั้งเอาทั้งไม่เอา แล้วก็ทุกอย่างพร้อมกันไปด้วยกันนั่นแหละ เนี่ยทุกอย่างมันไม่เอาแม้ กระทั่งตัวไม่เอา
Mọi thứ
เองมันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา
lấy ngay cả
เองอยู่แล้ว
nó không lấy ngay cả
มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา เองอยู่แล้ว
không lấy ngay cả chúng ta,
มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ ยึดเองอยู่แล้วทุก
nó không dính ngay cả chúng ta không dính.
อย่าง เนี่ยตอนนั้นเลยล้างมันจะล้าง สมุทัยทุกประโยคมันล้างหมดเลย
Nó sẽ rửa nhân khổ, mọi câu đều là rửa
ล้างตัวคอยอยู่ ให้นั้น
cái cố ở,
ไอ้ตัวคอยอยู่ ซ้อนเนี่ยมันเป็นส่วนรวมของสมุทัย
rửa cái cố ở chồng
ทั้งหมด
nó là cái tâm
แห่ง สังสารวัฏเลย
nó là luân hồi,
มันเป็นรูปแบบ สังสารวัฏก็จากตัวนี้ตัวเดียวเลย
nó là hình tướng của luân hồi. Đấy, từ cái này, cái duy nhất cái cố ở,
ตัวคอย อยู่ ตัวคอยภาคเพียรตัวคอยปฏิบัติ ตัวเดียวกันหมด
cái cố kiên trì, cái cố thực hành nó đều là một cái đấy,
เลย จากตัวคอยอยู่ นี่แหละ
từ cái cố ở.
จากตัณหาทั้งนั้นเลยมัน สมุทัย
Nhân
ท่านเคยยุติสมุทัยก็ยุติตัว
thế hãy dừng hết này, dừng cái này này.
นี้แหละ แต่เราพยายามจะไปดับ
Nhưng mà chúng ta cứ cố gắng đi dập tắt cái nhân
ปลายเหตุ กัน พยายามจะไปยุติที่ปลายเหตุ
chúng ta cố gắng dừng
มันไม่ได้ยุติตัว พยายามยุติเอง
nhân luôn,
เพราะไอ้ตัวพยายาม
mà chúng ta không dừng cái cố gắng,
ยุติเนี่ยมันเป็นสมุทัยในตัวพยายาม
bởi vì cái cố dừng nó vẫn còn là nhân khổ trong cái đi cố dừng,
ยุติ พยายามจบพยายาม ดับเนี่ยมัน
cố gắng kết thúc, cố gắng dập tắt,
ในตัวพยายามเนี่ย มันเป็นสมุทัยในตัว
cái cố gắng
มันเอง
nó là nhân khổ trong chính nó.
เนี่ยมันเป็นที่ปลายเหตุหมด
Nó đều là cái đuôi của nhân,
มันไม่ใช่ต้นเหตุจริงๆ
nó không phải là nhân gốc thực sự.
สิ่งที่มันดังนั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยว กับไม่ไม่
Cái thứ không liên quan với không hay không không,
ไม่ มันยุติตัวที่ต้นเหตุทั้งหมด ทุกอย่างก็ไม่เกี่ยวกับไม่ ไม่ ไม่ไปเลย
mọi thứ không liên quan với không hay không,
มันยุติที่ต้นเหตุ ทั้งหมดของสมุทัย
nó dừng tận nhân gốc của nhân khổ.
ขนาดไม่ยังไม่เกี่ยวกับไม่เลย
Ngay cả không còn không liên quan với không,
เห็นไหม นั่น ไม่ก็ไม่เกี่ยวไม่ไม่ก็ไม่ เกี่ยว
không cũng không liên quan, không không cũng không liên quan,
ไม่เกี่ยวก็ไม่ไม่ไม่ไป เงี้ยทุกอย่าง
liên quan với không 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 luôn, mọi
นี่เรียบร้อยเลย
và làm tất
เรื่อยๆแล้วก็ใช้
liên tục
สรุป สังสารวัฏไปเรื่อยๆจบไปเรื่อยช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆนึกขึ้นมาจบ
và để lấy từ việc kết luận cái suy nghĩ,
แล้วลึกขึ้นมาสรุป
nghĩ đến thì nó
ล้างไปเรื่อยๆ
nghĩ đến là kết luận,
ไม่เกี่ยวกับเอาไม่ เอาไป
liên quan đến lấy hay không lấy thì
ไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด ไปอย่างเงี้ยทุก
liên quan với thứ không vướng víu, mọi thứ liên quan với thứ không vướng víu.
อย่างก็ไม่เกี่ยวกับ ยึดไม่ยึดไปแล้ว เรียกว่าไม่ยึด
Gọi là
ทั้งยึดทั้งไม่ยึด
không dính cả dính và không dính.
นั่นแหละไม่ยึดทั้งตัวยึดตัว ไม่ยึดนั่นแหละ
Không dính vào cái dính vào cái không dính.
ไม่เอาทั้งตัวเอาตัวไม่เอานั่นแหละ
Không lấy vào cái lấy vào cái không lấy.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่ เอา
Không lấy vào lấy.
ไม่เอาทั้งตัวเอาทั้งตัวไม่เอา
Không lấy vào cái lấy vào cái không lấy.
ทุกอย่างมันไม่ใช่การ เอา
Mọi thứ không phải
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไปเลยทุกอย่างพร้อมกันเรื่อยๆ
Thứ không liên quan đến không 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 mọi thứ đồng thời làm hết rồi.
ตอนนี้มันก็ตัดให้แล้ว
Và nó đã tách rồi.
นั่นแหละเนื้อหาตรัสรู้ สรุปสังสารวัฏ
Đấy là cái câu chuyện giác ngộ trong mọi luân hồi
แหละ ตัดให้แล้ว
nó đã tách rồi.
ซึ่งมันคนละเรื่องการเสาะแสวงหาหรือการ
Nó là
บำเพ็ญเลย
hoàn toàn khác chuyện với cái chuyện đi thực
มันคนละเนื้อกันเลยเนื้อหาตรัสรู้
nó hoàn toàn khác chuyện khác chuyện.
อ่ะ มันคนละอย่างกับการ บำเพ็ญเลย
Nó là hoàn toàn khác với cái sự thực hành.
ไม่งั้นการบำเพ็ญองค์ พุทธกรรมสอนไป
Nếu không cái sự thực hành của Đức Phật,
แล้วที่ท่านก็ บำเพ็ญมาเนี่ยไม่ ตรัสรู้
Ngài đã đem ra giác ngộ rồi.
มาตัดแล้วท่านก็มากลั่นกรองว่า
Nhưng mà Ngài đã thực hành rồi
จะใช้ประโยคไหนที่มันจะจบ
nhưng mà đã giác ngộ rồi thì còn câu hỏi cái câu nào để
ตาม เพราะท่านก็ ใช้ประโยคนั้นๆกับ
giác ngộ vì thế mà Ngài sử dụng cái câu
ทุกคน
cho mọi người,
ทุกหมู่ทุกเหล่า
mọi nhóm mọi người.
ไม่ได้มาสอนให้ใครบำเพ็ญ อะไร
Không phải dạy cho ai đi thực hành.
แค่พูดให้ฟังแล้วก็จบ เลย
Mỗi nói xong rồi thì kết thúc.
ใช้ประโยคไหนที่ มันจะจบ
Sử dụng câu nào để mà cho kết thúc.
ให้กันแต่ละหมู่เหล่า ก็ใช้ประโยคที่มันจะจบ
Sau mỗi một nhóm mỗi một thì cả một bên là để kết thúc.
เราก็เอาประโยคเหล่านั้นมาเป็นสื่อในการล้างสังสารวัฏถูกไหม
Rồi ta nói câu đó đi
แล้วสิ่งที่ล้างสังสารวัฏมันก็คือล้างตัวเราเองด้วย
พร้อมกัน ไป
nhưng mà luân hồi
พร้อม
สองอย่าง
tức là dùng được cho
สิ่งเดียวกันตัวเองกับสังสารวัฏมันคือสิ่ง
bản thân và luân hồi tất cả mọi thứ đều
เดียวกันอยู่แล้ว มันเป็นสมุทัยตัว เดียวกัน
nó là một cái nhân khổ giống
จึงเรียกว่ามันเป็นสิ่งเดียวกันนี่ เวลาล้างมันก็ล้าง
thì cái
สิ่งเดียวกันไปเลย
khi mà rửa bình cũng rửa được luôn.
มันสมุทัยตัว เดียวกัน
Đây là một cái nhân khổ.
ทีนี้เวลาเรา สรุปล้างมันก็ล้างมันก็กลายเป็นล้าง
Thì khi mà chúng ta
พร้อมกันไปเลย
thì nó trở thành rửa đồng thời.
ทีเดียว ให้ใช้ไปในการโปรด ประโยคเหล่านี้
แล้วสมุทัยต่างๆมันมากมันน้อยของแต่ละรูปแต่ละนามมันขึ้นอยู่กับกรรมวิบากของแต่ละรูปแต่ละนาม
กรรมวิบากแต่ใช้เนื้อหาตรัสรู้อย่างเดียวเลย
Gia hộ duy nhất
สรุปล้างไปเรื่อยๆ
มากน้อยไม่เกี่ยว
มากน้อยไม่เกี่ยวมันจะหมดไปเอง
nhiều quan trọng cho nó gia hộ
มันจะไม่เกี่ยวกับวิบากใครมีมากมีน้อยแล้วก็ไม่เกี่ยวกับ วิบากที่มันแตกต่างกันด้วย
ai có nhiều số nhiều nó sẽ không đi
มันจะล้างความแตกต่างให้เนื้อหา
có thể cái sự khác biệt hoặc sự khác biệt gia hộ
ตรัสรู้เนี่ย
เพราะทุกอย่างมันมาจากตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันหมดเลย ต่อให้มันไปแตกต่างแบบไหนมันก็มาจากเหตุตัวเดียวกัน
nó liên quan đến sự
กรรมวิบาก จากตัวพยายามจากตัวขวนขวายจากตัวคอยอยู่คอยยึดจากตัวบำเพ็ญ
cố cố
จากตัวมุ่งหวังตั้งเอาตัวเดียวกันหมด
có gì vọng nó phải
ในเนื้อหาตรัสรู้เนี่ยมันตัดทุกอย่าง
thì nó cắt mọi
มันไม่เกี่ยวก็ไม่ ไม่ไปเลย
không liên quan gì đến không
มันก็ไม่เกี่ยวทั้งตัดไม่ตัดไปเลย นะตัดดีนะ
nó không liên quan đến cắt nó không cắt được như cái sự cắt tốt
พอไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่ไปมันก็จะไม่เกี่ยวกับตัดหรือไม่ตัดไปพอไม่เกี่ยวกับตัดไม่ตัด
liên quan đến không quan đến cắt không có sự cắt không quan đến
ไปก็เรียบร้อย หมดทุกอย่างเลย
mọi thứ
หมดเลย จากนั้นประโยคแต่ละประโยคที่ ให้เนี่ยมันเป็นประโยคแห่งมหากรุณา
Thế cho nên mỗi một câu
มันเลยตัดไปแล้ว
là câu nó đã vượt ngoài các cái gì
มันเลยตัดไม่ตัดไปแล้ว ทุกอย่างก็ไม่เกี่ยวกับไม่ ไม่ ไม่ไปเลยอย่าง
mọi thứ không liên quan với không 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 liên quan
เนี้ย มันอย่างนั้นมันเลยตัดไม่ ตัดไปแล้วมันเป็นมหากรุณาที่ไร้ร่องรอย
nó đã vượt ngoài
ล้างสังสารวัฏแล้ว
nó đã trở thành đại từ bi vắng dấu vết của luôn,
มันเป็นมหากรุณาแห่งการว่างล้างแล้วแห่งการไร้ร่องรอยล้างแล้ว
nó là đại từ bi của dấu vết của
นั้นมันจะมีผลพร้อมกันไปทันที
nó sẽ có quả được.
สังสารวัฏ นอกในพร้อมกันนอกในพร้อมกันตัดพร้อมกัน ล้างพร้อมกัน ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปเลย ยึดก็ไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดไปเลยทุกอย่าง
Quan đến giống như ai giống nhau luôn
แล้วเดี๋ยวมันจะไม่มีขอบเขตไปเอง
sẽ không có giới hạn
ปลดล็อกได้มันก็ ไม่มีขอบเขต
nó mở khóa được thì nó sẽ không có giới hạn,
เอง เรียกว่ามหาสุญญตา ล้างสังสารวัฏ
gọi là không niết bàn.
ว่างล้างสังสารวัฏ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ ไม่ไม่ไม่เนี่ย
Cái gì nó không liên quan đến không
มันไม่ได้อยู่ตรงรูปตรงนามมันไม่ได้อยู่
nó không ở chỗ danh
ตรงกายตรงจิต
nó không ở chỗ thân
มันไม่ได้อยู่ตรงอะไร เลย
nó không ở chỗ cái gì hết,
มันไม่ใช่ตรงอะไร เลย
nó không phải ở cái gì,
มันไม่ใช่ทั้งตรงตัว เองแล้วมันไม่ใช่
nó không phải ở cả chỗ bản thân và nó cũng không phải ở chỗ nguồn, không
ทั้งตรงสังสารวัฏ มันไม่ใช่ตรงอะไรเลยแต่มันมีผลไง
cái thì nó có quả, có sự
ในการล้าง สังสารวัฏไปด้วยกัน มันมีผลหมด
nó có quả.